การปฏิวัติเงียบกำลังเกิดขึ้นเบื้องหลังโลกการเงิน ขณะที่ทุกคนจับตาดูราคาคริปโต สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ดั้งเดิมอย่าง BNY Mellon JPMorgan แล้วก็ NASDAQ ไม่ได้แค่ก้าวเข้ามาลองตลาด แต่พวกเขากำลังสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินขึ้นมาใหม่ทั้งหมด วันนี้เราจะมาดูกันว่าพวกเขาสร้างมันอย่างไร กฎเกณฑ์ที่พวกเขาร้องขอเป็นแบบไหน และมันมีความหมายอย่างไรเมื่อ Wall Street ตัดสินใจเข้าสู่โลก On-Chain อย่างเต็มตัว เริ่มกันที่ BNY Mellon ก่อนเลย
ธนาคารรับฝากสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่เลยครับ ตอนนี้เขากำลังเปิดให้ลูกค้าสถาบันสามารถเห็นยอดเงินฝากของตัวเองในรูปแบบโทเค็นบนแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลของธนาคารเอง
มันคือการแปลงเงินดอลลาร์ในบัญชีให้กลายเป็นโทเค็น
ถูกต้องไหม
ใช่ พูดง่ายคือมันเป็นการนำยอดเงินคงเหลือในบัญชีธนาคารมาแสดงผลบนบล็อกเชนทำให้เงินดอลลาร์ธรรมดาธรรมดา สามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็ทำธุรกรรมได้เหมือนกับคริปโตเคอเรนซีซึ่ง BNY Mellon จะออกโทเค็นพวกนี้บนเครือข่ายบล็อกเชนส่วนตัวที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมาเอง
พอพูดคำว่าบล็อกเชนส่วนตัว หรือ permission blockchain สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย มันต่างจากบล็อกเชนสาธารณะอย่าง Bitcoin หรือ Ethereum ยังไงบ้าง
ให้ลองนึกภาพเปรียบเทียบง่ายๆเลย ระหว่างอินเทอร์เน็ตของบริษัทกับอินเทอร์เน็ตสาธารณะ บล็อกเชนสาธารณะใครก็เข้ามาใช้งานได้ แต่บล็อกเชนส่วนตัวของ BNY Mellon เนี่ยมันเหมือนคลับส่วนตัว ธนาคารเป็นคนคุมทั้งหมดว่าใครจะเข้ามาได้ทำอะไรได้บ้าง
ซึ่งมันก็ให้ความปลอดภัยการควบคุม
แต่ก็สร้างปัญหาใหญ่เหมือนกัน คือการถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีสะพานเชื่อม
ใช่ ต้องสร้างสะพานเชื่อมต่อไปยังเครือข่ายสาธารณะ เพราะตรงนั้นคือแหล่งรวมสภาพคล่อง เป็นที่ที่ธุรกรรมส่วนใหญ่เกิดขึ้นจริง
เป้าหมายของเขาคือการสร้างระบบที่เปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เพื่อให้สถาบันต่างๆ เคลื่อนย้ายสินทรัพย์ได้ตลอดเวลา แล้วคำว่าการปลดล็อกสภาพคล่องที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในทางปฏิบัติแล้ว มันหมายความว่ายังไง
ลองจินตนาการว่าเรามีหุ้นอยู่ แต่จะซื้อขายได้แค่ช่วงเวลาตลาดเปิด 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นวันทำงานเท่านั้น
เท่ากับว่าเงินของเราถูกล็อกไว้นอกช่วงเวลานั้น
ใช่เลย แต่ถ้าหุ้นนั้นอยู่ในรูปของโทเค็น เราสามารถนำมันไปใช้เป็นหลักประกันเพื่อกู้ยืมเงินได้ทันทีตอนตี 3ของวันอาทิตย์ จากที่ไหนก็ได้ในโลก
คือสินทรัพย์มันพร้อมใช้งานอยู่เสมอ
ถูกต้อง การนำสินทรัพย์มาไว้บนเชนที่ทำงานตลอดเวลา ทำให้สินทรัพย์เหล่านั้น active ตลอด แทนที่จะหลับอยู่ในบัญชีแบบดั้งเดิม นั่นแหละคือความหมายของการปลดล็อกสภาพคล่อง
แล้ว Ripple ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้
ในฐานะพันธมิตร
พวกเขามองว่านี่คือการนำศักยภาพของสินทรัพย์ดิจิทัล เข้ามาสู่ใจกลางของระบบธนาคาร โดยที่ BNY Mellon จะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเงินสำรองหลักให้กับ Stablecoin RLUSD ของ Ripple ด้วย
ความร่วมมือลักษณะนี้จะเป็นภาพที่เราเห็นบ่อยขึ้นแน่ ๆ ในอนาคต คือการเชื่อมโยงระหว่างโลกการเงินดั้งเดิมกับโลกดิจิทัลเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ BNY Mellon ที่เคลื่อนไหวแบบนี้
ใช่เลย
เพราะเราเห็นการเคลื่อนไหวที่คล้ายกันจาก JPMorgan กับ JPM Coin ของเขา แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ทั้งสองธนาคารยักษ์ใหญ่ที่เป็นคู่แข่งกันมาตลอดกำลังมุ่งหน้าไปยังแพลตฟอร์มเดียวกัน
นั่นคือ Canton Network
อะไรคือความพิเศษของเครือข่ายนี้ที่ดึงดูดสถาบันการเงินระดับนี้เข้ามาได้
Canton Network คือพื้นที่กลางที่ออกแบบมา เพื่อให้สถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล สามารถทำงานร่วมกันได้
คือเป็นบล็อกเชนที่เน้นเรื่อง interoperability
ใช่เลย ความสามารถในการทำงานร่วมกัน พร้อมกับรักษาความเป็นส่วนตัวของข้อมูลธุรกรรม นึกภาพว่ามันเป็นเหมือนห้องประชุมนิรภัยที่คู่แข่งสามารถเข้ามาเจรจา แล้วก็ทำธุรกรรมกันได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดให้กัน
เป็นการแก้ปัญหาที่เมื่อก่อนต่างคนต่างทำในระบบปิดของตัวเอง
ถูกต้อง ตอนนี้พวกเขายอมรับแล้วว่ามูลค่ามันจำเป็นต้องไหลเวียนระหว่างกันได้อย่างอิสระ ไม่ใช่แค่ภายในกำแพงของตัวเอง
แล้วพอดูรายชื่อผู้สนับสนุนเครือข่ายนี้ มีทั้ง Goldman Sachs Citadel
ยิ่งชัดเจนว่านี่คือโครงการที่ Wall Street เอาจริงเอาจังมาก
ถูกต้องเลย สิ่งที่เรากำลังเห็นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระดับแนวคิดคำว่า interoperability หรือการทำงานร่วมกันได้
กำลังเปลี่ยนจากศัพท์เทคนิคในวงการคริปโต มาเป็นยุทธศาสตร์หลักของ Wall Street มันเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับระบบการเงินที่แยกส่วนกันอย่างสิ้นเชิง
พอธนาคารสร้างช่องทาง สร้างถนนหลวงสำหรับเชื่อมต่อระบบการเงินใหม่แล้ว แต่ระบบนิเวศทั้งหมดจะสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าขาดโครงสร้างพื้นฐานอื่น
อย่างเช่น ข้อมูลตลาด ดัชนีชี้วัดที่น่าเชื่อถือ
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ NASDAQ และ CME Group กำลังทำ
ทั้งสองสถาบันร่วมมือกันเปิดตัวดัชนีคริปโต NASDAQ CME Crypto Index จริง ๆ มันคือการรีแบรนด์มาจากดัชนีเดิมของ NASDAQ
ในดัชนีนี้ก็จะมีสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำหลายตัว
ใช่ มีทั้ง Bitcoin Ethereum XRP Solana แล้วก็อื่น ๆ
แต่ปัจจุบันก็มีดัชนีคริปโตจากบริษัทอื่นอยู่แล้ว ทำไมการที่ NASDAQ กับ CME เข้ามาทำเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่
เพราะมันเป็นเรื่องของความไว้วางใจ และความชอบธรรมในระดับสถาบัน
การมีดัชนีที่สร้างและบริหารโดยสถาบันตลาดทุนระดับโลก
เป็นการส่งสัญญาณว่าสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังถูกยอมรับให้เป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งอย่างเป็นทางการ
และมันยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคตด้วย
อย่างเช่นกองทุน ETF หรือตราสารอนุพันธ์
ท่านชอนไวส์แมนจาก NASDAQ เขาก็บอกว่า ทิศทางของนักลงทุนสถาบันกำลังมองหาการลงทุนที่อิงกับดัชนี
เพื่อให้ได้ภาพรวมของตลาดที่กว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บิตคอยน์
ประเด็นนี้น่าสนใจ
มันสะท้อนภาพอนาคตของโลกที่เป็นแบบ multi-chain อย่างชัดเจน จะไม่มีเหรียญเดียวหรือ chain เดียวที่ครองตลาดทั้งหมด แต่จะเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลาย แต่ละ chain ก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่างกันไป
เหมือนภาษาโปรแกรมที่ต่างกันก็เหมาะกับงานคนละประเภท
ใช่เลย ดังนั้นความสามารถในการทำงานร่วมกันจึงเป็นหัวใจสำคัญ
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มที่ใหญ่กว่า ที่คนอย่างแลร์รี่ฟิงจาก BlackRock เคยพูดถึง
Tokenization
ใช่ การแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงให้กลายเป็นโทเค็นดิจิทัล เราเห็นมันเกิดขึ้นกับเงินกับดัชนี
และตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างอสังหาริมทรัพย์ บริษัท Propy เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก พวกเขาใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนกับ AI เพื่อทำให้กระบวนการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มันมีประสิทธิภาพขึ้น
ซื้อบ้านด้วยคริปโตได้
ใช่ ผ่านบริการ escrow ของ Coinbase แล้วที่สำคัญคือการนำโฉนดที่ดินมาสร้างเป็น NFT บนบล็อกเชน
ฟังดูเป็นเรื่องอนาคตไกลตัวเหมือนกันนะ การนำคริปโตหรือ NFT เข้ามาใช้ในกระบวนการซื้อบ้านที่ซับซ้อนอยู่แล้ว มันจะไม่ยิ่งทำให้ทุกอย่างยุ่งยากขึ้นสำหรับคนทั่วไปเหรอ
นั่นคือความท้าทายสำคัญเลยในปัจจุบัน ในระยะแรกนี้มันอาจจะยังดูซับซ้อนสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป แต่วิสัยทัศน์ระยะยาวคือการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาทดแทนกองเอกสารมหึมา
ลดขั้นตอนที่ต้องผ่านตัวกลางมากมาย
ใช่ ทั้งนายหน้า บริษัทประกันกรรมสิทธิ์ให้เหลือแค่ Smart Contract ที่โปร่งใสและตรวจสอบได้เพียงหนึ่งเดียว
เป้าหมายคือทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น และลดต้นทุนลงมหาศาล
แม้ว่าเวอร์ชั่นปัจจุบันจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นก็ตาม
การที่นักลงทุนระดับมหาเศรษฐีอย่างทีมเดรเปอร์เข้ามาสนับสนุนก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของแนวคิดนี้ พอสถาบันการเงินและสินทรัพย์ในโลกจริงกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่โลก on-chain คำถามสำคัญที่ตามมาเสมอคือ แล้วกฎเกณฑ์การกำกับดูแลเป็นอย่างไร
ซึ่งตอนนี้หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนขึ้น
เริ่มที่สหราชอาณาจักรก่อน
ที่นั่น Ripple Markets ได้รับใบอนุญาตสถาบันการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ EMI จากหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงิน FCA
ใบอนุญาตนี้อนุญาตให้ Ripple สามารถให้บริการชำระเงิน และก็ออกเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้
ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสำหรับแผนการออก Stablecoin RLUSD ของพวกเขาในอนาคต
FCA ยังกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วย
ใช่ ให้บริษัทต่างๆ ต้องยื่นขอใบอนุญาตเต็มรูปแบบภายในปี 2027 ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงเส้นทางการกำกับดูแลที่แน่นอน
จากการสร้างเส้นทางที่ชัดเจนในอังกฤษ ข้ามไปดูอีกฟากหนึ่งของโลกที่โคลอมเบีย แนวทางของเขาดูเหมือนจะมุ่งไปที่การติดตามและจัดเก็บภาษี
ถูกต้อง หน่วยงานด้านภาษีของโคลอมเบียออกกฎเกณฑ์ใหม่ ให้ผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลต้องรวบรวมและรายงานข้อมูลธุรกรรม และก็ข้อมูลระบุตัวตนของลูกค้า
ที่น่าสนใจคือกฎเกณฑ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว
ใช่เลย มันสอดคล้องกับมาตรฐานสากลที่พัฒนาโดย OECD ที่เรียกว่า Crypto Asset Reporting Framework หรือ CARF ซึ่งเป็นกรอบการทำงานเพื่อให้หน่วยงานภาษีทั่วโลก สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้โดยอัตโนมัติ
ทิศทางของโลกจึงชัดเจน
ว่ามุ่งไปสู่การกำกับดูแลและจัดเก็บภาษี ไม่ใช่การสั่งห้าม
และแน่นอนจุดที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดมีความคืบหน้าเกี่ยวกับร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโตที่รอคอยกันมานาน
วุฒิสมาชิกซินเทียลัมเมสหนึ่งในผู้ผลักดันหลัก ได้ทวีตภาพตัวเองกำลังอ่านร่างกฎหมายฉบับนี้
และคณะกรรมาธิการการธนาคารของวุฒิสภา ก็ได้กำหนดวันพิจารณาแก้ไขร่างกฎหมายอย่างเป็นทางการแล้ว
หัวใจของร่างกฎหมายฉบับนี้ คือความพยายามที่จะสร้างความชัดเจนเป็นครั้งแรก เป็นการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนว่า สินทรัพย์ดิจิทัลประเภทไหน จะอยู่ภายใต้การกำกับของกลต SEC
และประเภทไหนจะอยู่ภายใต้การกำกับของ CFTC
นี่คือความแน่นอนที่สถาบันการเงินต่างๆ ที่เราพูดถึงในตอนต้นรอคอยมาตลอด
เพื่อที่จะได้เข้ามาในตลาดอย่างมั่นใจ แต่ในร่างกฎหมายก็มีการพูดคุยถึงประเด็นอื่นด้วย เช่น มาตรการป้องกันด้านจริยธรรม ไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่มาจากการเลือกตั้งใช้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมนี้ ประเด็นนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับภาพใหญ่ของโครงสร้างตลาดได้อย่างไร
ประเด็นนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เฉพาะอย่าง กรณีเหรียญมีมที่เกี่ยวข้องกับทรัมป์ซึ่งสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่ออุตสาหกรรมโดยรวม จึงเกิดข้อเสนอว่าควรมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะสังกัดพรรคใด ใช้ตำแหน่งเพื่อสร้างผลประโยชน์ในลักษณะนี้
แม้มันจะเป็นการถกเถียงด้านจริยธรรมที่สำคัญ
แต่สำหรับตลาดแล้ว ประเด็นหลักยังคงเป็นการสร้างความชัดเจนในการกำกับดูแลระหว่าง SEC และ CFTC
เรื่องจริยธรรมเป็นส่วนเสริมเพื่อทำให้อุตสาหกรรมดูน่าเชื่อถือขึ้น
แต่โครงสร้างกฎหมายพื้นฐานคือสิ่งที่ตลาดต้องการมากที่สุด
สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดนี้คือ พิมพ์เขียวของระบบการเงินใหม่ที่กำลังถูกสร้างขึ้น ไม่ใช่โดยสตาร์ทอัพคริปโตหน้าใหม่ แต่โดยสถาบันการเงินดั้งเดิมที่ควบคุมระบบเก่าอยู่ คำถามที่แท้จริงสำหรับอนาคตจึงอาจไม่ใช่ว่าคริปโตจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่อาจเป็นหน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ Wall Street ได้สร้างมันขึ้นมาใหม่ในแบบของตัวเอง ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือน COIN101 เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ